สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับก็ยังเกาะติดอยู่ที่ปัญหา Alien Species สัตว์น้ำต่างถิ่นรุกรานนั่นเองนะครับ รู้หรือไม่นะครับ นอกจากปลาหมอคางดำแล้วนะครับ เราก็ยังมีสัตว์น้ำต่างถิ่นที่เข้ามาอยู่นะครับ แล้วก็ไม่รู้หลุดรอดลงไปในธรรมชาติอีกมากมายหลายชนิดนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างหอยเชอรี่เรารู้กันแล้วนะหอยเชอรี่เนี่ย ระบาดไปแล้ว แล้วก็แนวทางการระบาดการจัดการเรียบร้อยและคงที่นะครับปลาซักเกอร์ก็เป็นปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ก็แนวโน้มค่อนข้างจะคงที่นะครับปลาซักเกอร์มาจากอเมริกาใต้เอามาเลี้ยงสวยงามแล้วก็หลุดลงแหล่งน้ำแล้วก็ไปดูดกินเอาพวก ไข่ปลาไข่นู่นนี่นั่นจนหมดนะครับปลาหมอมายันนะครับ ปลาหมอบัตเตอร์นะครับปลาหมอบัตเตอร์นี่พบแถวเขื่อนศรีนครินทร์นะครับบอกว่ารสชาติอร่อย การแพร่กระจายก็ยังอยู่จำกัดอยู่ในเขื่อน ศรีนครินทร์นั่นเองนะครับ มีอะไรอีกนะเต่าเต่าญี่ปุ่นนะครับ หรือเต่าแก้มแดงเนาะเป็นพวกอ่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมแล้วก็หลุดออกไปนั่นเองนะครับ นอกจากนี้จะมีพวกอะไรฮะ peacock bass นะครับ มีพวกปลาอะไรฮะปลาช่อนอเมซอนหรือว่าพิราลูกูไฟเช่ตัวนี้ก็พบนะเอามาเลี้ยงในบรรดาสวนสัตว์หรือคาเฟ่ต่างๆ ก็มีหลุดรอดออกไปนะครับ แต่ผลกระทบก็ยังไม่ได้ส่งความรุนแรงมากนะครับปลา rainbow trout นะครับที่นำมาเลี้ยงที่ภาคเหนือนะครับ แต่ตัวนี้คงไม่มีปัญหาหลุดลงมาก็คงร้อนตายหมด นั่นเองนะครับ กระเบนโมตูโร่นะฮะ เต่า snapping อะไรพวกนี้ก็จะเป็นสัตว์โหสปีชีส์หลากหลายที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะครับ ยังไงก็ ต้องคอยดูคอยเฝ้าระวังพวกนี้นะครับ มาเข้ามาบางทีจะส่งผลกระทบอะไรอย่างไรก็คอยติดตามดูกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ